อ่า ธนพร ฮะ ไปดูแมงป่อง ธนพร อ่า พูดดังๆนะลูก ภูผา วรันทร อัศวิน วรรณา ธีรพัฒน์ มงคล มงคล ธนพัฒน์ พุทธิดา ชัยวุฒิ ไหนชัยวุฒิ วัลลภา จักรพงศ์ จักรพงศ์ โอเค ณัฐสิริ ณัฐสิริ ธนวิน ณัชกฤษ ทาวิน ทิมนทา ไหนทิมนทา กันทิยา กันติยา อันนี้ตรีนะ วิภาดา เพชรพิชา นันทิสา กัญญพัฒน์ กัญญพัฒน์ วรลักษณ์ วรลักษณ์ ป่วยนะ ขาดใช่ไหม ไปดูเลขที่ แต่มาใช่ไหม วิชดา วิชยดา ชื่อมีแต่มาจากสวงสวรรค์เนาะ ภัทรวดี สุจารี สุจุธาทิพย์ จุธาทิพย์ ครั้งก่อนๆได้มาไหม มาทุกครั้งเลยเหรอ ธนัท ธนัท
ไปแข่งกีฬาค่ะ
ญาณพัฒน์ ภูผา ภูผา อัศวิน อัศวิน อัศวินมาไหม วันนา วรรณภา ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์ ธนพัฒน์ ธนพัฒน์ พุทธิดา วัลภา ณชกฤษ ทาวิน ทาวิน ต้องเติมว่าเด็กหญิงนะ อัศวินมาไหม ธีรพัฒน์มาไหม ธีรพัฒน์ วันนี้มาไหม ธีรพัฒน์มาไหม อ่า ธีรพันธ์ อ่า แข่งกีฬานะ